คุณลูกไปเที่ยวกันนะคะ
ทำไมหมาได้นั่งในรถอ่ะทำไมพวกคุณนั่งท้ายกระบะ แม่รักแต่หมาหรือเปล่าเนี่ย ว่าไงน้องฟูจินี่พามาเที่ยวป่าเลยนะ
แต่ป่ามันรกไปหน่อยแล้วเราก็เดินมาไกลมากเลย หลังจากนั้นฟูจิก็วิ่งหนีไปแล้วก็ไม่มีใครเจออีก อืมไปไปไป
ทำไมเรากลับมาที่เดิมมาที่จ่ายเจแปน
พี่เจเรามาลึกไปหรือเปล่าพี่เจหรือว่าพวกเราจะ หลงป่า
มามีป๊าป๊าค่ะหิวข้าว
ข้าวมากเลย
อ๋อไม่ป๊าป๊าหายไปไหนเนี่ย
นั่นดิไม่เห็นตั้งหลายชั่วโมงเลยนั่นน่ะแจ้งตำรวจเลยไหมคะพี่เจพี่จ๋าย
นั่นน่ะสิแต่เป็นความที่
นี่
ป้ามีเสียงป้ามีไปดูกัน
มามี
มีไปตรงนั้นไปเร็วไปเร็วไปเร็ว มามี อยู่ตรงนี้กันเอง
ถ้าช่างมีความสุขจะฟรีกันใหญ่เลย
อะไรเสียงดังทำไมเนี่ย
น้องฟูจิตกใจรู้ไหม
โอ้
แม่ครับหิวมากเลยครับ พ่อแม่เขาไม่กินตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ
จะเป็นผม
โอ้ใช่ลูกยังไม่ได้กินข้าวเลย
ลืมเลยลูกไม่ได้กินข้าว เร็วเลยมามี
จะได้กินข้าวแล้ว
เฮ้ยข้าวมาแล้ว ครับ
อร่อยใช่ไหมอร่อยใช่ไหม น่ารักจริงๆลูกสาวแม่
สูตรแซลมอน
ก็ไม่ไม่เคยกินเลย
พ่อแม่รักแต่หมาหรือเปล่าเนี่ย
ไม่จริง มามีป๊าป๊าไปไหนอีกล่ะเนี่ย
ใช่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 
ไปแบบนั้น
คุณลูกไปเที่ยวกันนะคะ
เรียกหมาไปเที่ยวไม่ได้เรียกพวกเรา
อะไรอะไรใครเรียกพวกเธอ
เอา
อยากไปก็ขึ้นมา
เย้
น้องฟูจินั่งอยู่ไปนั่งข้างหลังกระบะนู่นไป
ทำไมหมาได้นั่งในรถอ่ะทำไมพวกคุณนั่งท้ายกระบะ แม่รักแต่หมาหรือเปล่าเนี่ย
ฟูจิเอาไปป้าหอมหน่อยสิคะ
น่ารักที่
น่ารักน่ารักโอ้ยฟูจิป้าจุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจี
ป๊าป๊าคะไปรษณีย์มาส่งค่ะ
ฮะมามี่ไปรษณีย์มาส่งของเล่นแล้ว ไปรษณีย์มาแล้วจ้า
ดูของแกค่ะดูของแกดูของแกไหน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  ของเล่น
ของของของเล่นหมา
ไม่ใช่ของหมา
ไม่ใช่ของเล่นเราแต่มันของหมา พ่อแม่รักแต่หมาหรือเปล่าเนี่ย
ใจเจแปน ทำไมก็พาจากการหนักแล้วนะ
มันมีว่าพารักแต่หมาไม่รักพวกเราเลยอะ ใช่ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยแย่แน่ๆเราต้องเด็ดขาด
ใช่ต้องเด็ดขาด
ใช่ อื
ทำเลมา
ม อืมใช่ทำดีมาก
ว่าไงน้องฟูจินี่พามาเที่ยวป่าเลยนะ
อืมแต่ป่ามันรกไปหน่อยแล้วเราก็เดินมาไกลมากเลย หลังจากนั้นฟูจิก็วิ่งหนีไปแล้วก็ไม่มีใครเจออีก อืม
คืออะไรนี่ชื่ออะไรจริงเลย โอ๊ย โอ๊ย โอ้โห ทำไมวนกลับมาที่เดิมมาดีใจเจแปน
พี่เจเรามาลึกไปหรือเปล่าพี่เจหรือว่าพวกเราจะ หลงป่า ไม่รู้ว่าหาทางออก ช่วยด้วยช่วยด้วยหลงป่า ใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยหลงป่า
ใจเจเจเจปาน
เด็กอยู่ไหนลูก
โอ้ยนี่มันจะมืดแล้ว
ใจหิวอ่ะ
ฟูจิ ฟูจินี่ตามเหรอ อ๋อจริงด้วยหมาดมกลิ่นได้งั้นฟูจิก็จำทางกลับบ้านได้ใช่ไหมใช่ฟูจิ ฟูจิ สวรรค์มาโปรดจะใจฟูจิ
รักเลย
ฟูจิ
ป้ามันใกล้จะมืดแล้วว่ะ ถ้าเราด้วมกันหาอย่างเงี้ยหาลูกไม่เจอแน่ๆเลยทำไงดี
อย่างงี้มามี มามีไปดูตามถนนป๊าป๊าเข้าไปดูในป่าแยกกันไป
โอเค
ไปทางไหนฟูจิฟูจิไปเร็วฟูจิไปเร็วไปเร็ว
เจ๊ใจเจ๊เจแปนอยู่ไหนลูก เจ๊ใจ เจ๊เจเจแปนอยู่ไหนลูก จะมืดแล้วอย่าไปเล่นลูก เอ้า เจ๊ใจเจ๊เจแปนมันไม่อยู่นี่ลูก ไปไหนมาเด็กไปไหนมาลูกเขามาเล่นในนี้ทำไม
ผมไม่ขอโทษขอโทษค่ะคือพวกพวกเราจะเอาฟูจิมาปล่อยป่าแล้วพวกเราก็หลงทางตัวเองแล้วได้ฟูจิช่วยไว้ค่ะ
โหลูกทำไมคิดอย่างนี้ล่ะลูกจ๋า ฟูจิอ่ะเขาเป็นน้องใหม่อายุไม่กี่เดือนเองเรามาถึงอ่ะเขาก็จะต้องปรับทั้งอากาศทั้งอาหารแล้วก็ที่อยู่อาศัยเราก็ต้องรักเขาดูแลเขาเป็นพิเศษเข้าใจไหม
ครับ อือฮะ
ครับขอโทษ
ลูก
ค่ะ
นะน้องฟูจิ
ขอโทษฟูจิแล้วก็ขอบคุณมากด้วยฟูจิน้อย
ขอบคุณนะฟูจิขอบคุณนะฟูจิขอบคุณนะขอบคุณ
ฟูจิ
ไปไปลูกกลับบ้านลูกไป
ค่ะ ทำไมรู้สึกแปลกๆ มีแต่เสียงโทรจริงๆด้วย
มืดแล้ว มืดช่วยด้วย หลงป่า ช่วยด้วย ลืมใครหรือเปล่า ช่วยด้วย Action โอ้ยหมาน่ารักทำไมเป็นหมาที่น่ารักอะไรอย่างนี้นะ
ฟูจิมันน่ารักจริงๆเลย